เสือสมิง ตำนานลี้ลับแห่งพงไพร ในอดีตของเมืองไทย ป่าลึกที่อุดมไปด้วยสิงสาราสัตว์ มักมีเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับอาถรรพ์ของป่า เชื่อกันว่าทุกป่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยคุ้มครอง ชาวบ้าน พรานป่า หรือนักเดินไพรคนไหนไม่เคารพเจ้าที่เจ้าทาง ก็มักถูกอาถรรพ์ป่าเล่นงาน เสือสมิงก็คงเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าแห่งป่า ที่หลายๆคนคงเคยได้ยินได้ฟังผ่านหูกันมาบ้าง โดยเชื่อว่าเสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่รูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ อาละวาดกินคนเป็นอาหาร เชื่อว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆ แล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้น จนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงโดยปกติจะมีร่างเป็นคน แต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน เมื่อออกล่าเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานาเพื่อล่อลวง เช่น แปลงเป็นลูกเมียของเหยื่อ หรือแม้กระทั่งแปลงเป็นพระธุดงค์ก็มี ในระหว่างเสด็จประพาสต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ที่ป่าจันทบุรี พระพุทธสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชนิพนธ์บันทึกถึงความเชื่อเรื่องเสือสมิงของผู้คนที่อาศัยอยู่แถบนี้ ความตอนหนึ่งว่า ราษฎรชาวเมืองเชื่อถือกลัวเสือสมิงกันมาก เล่ากันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นมาทาตัวกลายเป็นเสือสมิงไปถึงสามคน พลัดเข้าไปในเขตเมืองจันทบุรี ตัวหนึ่งเป็นเสือที่ดุร้ายเที่ยวขบกัดคนตายที่พริ้วสองคน ที่ปากจันหนึ่งคน ที่ป่าสีเซนสองคน รวมห้าคน อาจารย์เที่ยวตามหาได้บอกชาวบ้านว่า ศิษย์สามคนลักน้ำมันเสือสมิงไปทาตัว กลายเป็นเสือไปทั้งสามคน บิดามารดาของศิษย์นั้น เขาจะเอาลูกของเขา แล้วสั่งไว้ว่า ใครพบปะเสือนี้แล้ว ให้เอาไม้คานตี หรือมิฉะนั้น ให้เอากะลาครอบรอยเท้าเสือนั้น ก็จะกลับไปเป็นคนได้ แต่วิธีจะแก้นี้ทำได้ก็แต่เมื่อเสือนั้นยังไม่ทันกินคน ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความหมายคำว่าเสือสมิงว่า เสือที่เชื่อว่าเดิมเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า แล้วต่อมาสามารถจำแลงร่างเป็นเสือได้ หรือเสือที่ฆ่าและกินคนเป็นจำนวนมาก เชื่อกันว่าวิญญาณคนตายจะเข้าไปสิงเสือตัวนั้น และยิ่งเสือสมิงกินคนเข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีฤทธิ์มากขึ้นทวีคูณ ทำให้เสือตัวนั้นมีความอาถรรพ์กว่าเสือธรรมดา สามารถแปลงกายเป็นคนได้ ไม่ใช่แค่เสือที่กินคนเข้าไปจะกลายเป็นเสือสมิงได้เท่านั้น มนุษย์ก็สามารถเรียกวิญญาณเสือร้ายให้เข้ามาสิงสู่ในกายคนได้เช่นกัน ซึ่งเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์โดยการเรียนวิชาอาคมในทางเดรัจฉานวิชาและเรียนวิชาเสือจนเชี่ยวชาญ เมื่อสะสมนานวันเข้าทุกอย่างที่ป้อนเข้าไปจะเกิดการรวมตัวกัน ซึ่งส่งผลให้คนคนนั้นกลายเป็นเสือสมิงในที่สุด และร่างของเสือสมิงจะสมบูรณ์เมื่อเสือตนนั้นกินคนเข้าไป นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งความเชื่อหลักในความหมายของเสือสมิงว่า เป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากมายจนมีวิญญาณผีไต้โหงสิงสู่อยู่ วันดีคืนดีจะแปลงร่างมาหลอกหลอนคนที่เดินทางในป่าเพื่อจับกินเป็นอาหาร โดยมักจะแปลงตัวเป็นคนบาดเจ็บ สาวชาวบ้านหรือเป็นคนรู้จักมาตามให้กลับบ้านเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อหลงกล และอีกนัยหนึ่งคือผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าแต่ไม่สามารถควบคุมได้ทำให้ของเข้าตัวกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงพวกนี้จะเรียกว่าสมิงอาคม มีเรื่องเล่าจากพระธุดงค์รูปหนึ่งว่า ท่านได้ธุดงค์ไปถึงสำนักสงฆ์ที่เปี่ยวร้างแห่งหนึ่งในบริเวณเชิงเขาในป่าลึก ครั้งแรกมองแต่ไกลไม่เห็นมีพระจำพรรษาอยู่ แต่เมื่อเข้าไปพักก็เห็นพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่ง มีหน้าตาดุร้าย สำเนียงพูดผิดแปลกจากธรรมดา พระรูปนั้นชวนให้พระธุดงค์จำวัดอยู่ด้วย โดยอ้างว่าแถวนี้เสือดุนัก แต่พระธุดงค์กล่าวปฏิเสธ และขอปักกลดภาวนาอยู่บริเวณลานกว้างแถวนั้นแทน พระธุดงค์เคยได้ยินเรื่องเสือสมิงกลายเป็นพระเหมือนกัน โดยได้อธิบายไว้ว่า เสือบางตัวหรือคนที่เล่นของคุณไสยอย่างหนักจนกลายเป็นเสือ ชอบลองของอวดวิชาด้วยการจองเวรขบกัดแต่พระธุดงค์ จนในที่สุดสามารถกลายร่างเป็นพระธุดงค์ได้โดยใช้อาคมแก่กล้าของตนเอง แต่พระธุดงค์รูปนี้มีวิชาอาคมอยู่ไม่น้อย เมื่อปรากฏเสร็จ ท่านได้วางควายธนูที่นำมาด้วยไว้หน้ากลด พร้อมท่องคาถาและอธิษฐานว่า ใครมุ่งร้ายจึงให้ราวี ตกดึกคืนนั้น ท่านได้ยินเสียงควายธนูหายใจฟึดฟัด เดินวนไปมารอบกลด ได้ยินเสียงควายธนูใช้เท้าตะกุยดิน และพุ่งทะยานออกไปข้างหน้า และต่อสู้กับอะไรบางอย่างในความมืดอยู่นานหลายนาที จึงเงียบเสียงลง พอรุ่งเช้า พระธุดงค์เก็บควายธนู และไปกราบลาพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์ ก็พบว่าพระหน้าดุรูปนั้นนอนหมอบอยู่บนเสื่อ ท่าทางอิดโรยเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอน สังเกตเห็นจีวรขาดรุ่งริ่ง แต่ยังแข็งใจชวนพระธุดงค์ให้อยู่ต่ออีกคืน แต่พระธุดงค์ปฏิเสธและรีบเดินจากไป วิธีสังเกตเสือสมิงคือให้โยนกล่องไม้ขีดไฟให้คนนั้นลองจุดดู ถ้าไม่สามารถจุดไม้ขีดไฟได้ แปลว่าเป็นเสือสมิง เพราะเสือสมิงนั้นไม่มีนิ้วแบบมนุษย์ มีแต่อุ้งเท้าเสืออยู่ตรงบริเวณแขน และมีฟันเขี้ยวแหลมคม สามารถงอกยาวและหดเล็กได้ มันมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปร่างเหมือนคนทุกประการ แม้กระทั่งนายพรานเองยังไม่สามารถล่วงรู้ได้เลย จึงจำเป็นต้องสังเกตพฤติกรรมของคนคนนั้นให้ดี วิธีจัดการกับเสือสมิงนั้น ให้ใช้มีดหมอลงอาคมแทง หรือใช้กระสุนปืนศักดิ์สิทธิ์ในการฆ่าเสือสมิง เป็นการทำลายวิญญาณของมันให้ไปเกิดใหม่ และไม่ให้ไปสิงสถิตร่างเสือตัวอื่นอีกนั่นเอง ยังมีอีกหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิงที่ฟังได้ไม่รู้เบื่อ แต่ในปัจจุบันนี้ที่แม้แต่เสือตัวเป็นๆในป่าก็ยังหายาก เรื่องราวของเสือสมิงก็ดูจะเลือนหายไป แต่เรื่องที่มักจะเป็นหัวข้อที่ถูกหยิบยกให้พูดถึงในหมู่นักอนุรักษ์ก็คือ เรื่องสถานการณ์ของเสือในประเทศไทย เพราะเสือโคร่งนั้นถือเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของผืนป่า การมีเสือโคร่งจำนวนมากแสดงให้เห็นถึงป่าอันอุดมสมบูรณ์